สวัสดีค่ะ พบกับสาวปลาไหลคนภูไท Mukdahan นะคะมื้อนี้เฮาไปเสือ
ค่ำมืดจะไปไหนกัน
นั่งรถนั่งรถนั่งรถ รถในตำนานอ๋อทุ่งนาเนาะไปทุ่งนามื้อนี้
เอาสิพากันเอาสิพาไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่าติดตามมึง
สัญญาเฮ้ยไปเสือสัญญา
แล้วจะไปซื้อเนี่ย
โอ้ยทำไมนั่งน่าสงสารจังเลยอะเธอ ไปไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่คุณ
ไปหากินยามเมื่อคืน วันนี้อ้ออ้อหากินยามเมื่อคืน
เราไป ไปหาเจอกันอยู่นะ เอาละค่ะ ตอนนี้เฮากะมาอยู่ทุ่งนาเรียบร้อยแล้ว มืดมากค่ะ มืดมืดเอานำกันค่ะว่าเฮาสิไปเสือไปมืดหมอมืดค่ะค่ะค่ะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดมื้อนี้สิพาคุณผู้ชมมาก้านก้านมาหอยเชอรี่ เก็บหอยค่ะ เก็บหอยยามคืน ว่าเก็บหอยยามคืนมันสิเก็บง่าย หอยมันสิฟูขึ้นมา มันจะฟูขึ้นมาตามตามน้ำนะสิเห็นบ่ล่ะถ้าเบิ่งเอาเฮา
นี่ไงนั่นไง
ไหนอะ
นี่
ไหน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 ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
เฮ้ยมันไตเห็นบ่นั่นน่ะ
เออ
สือไปสือละแม่
งมลงแล้วบ่
นั่นดิ
เออเอาเออไหนโชว์หน่อย
อืม
อ้าฮ่านั่นด
มันทันได้ตัวใหญ่
ิ อู้นี่นี่นี่ค่ะนี่นี่
แม่นแมงดาป่ะนี่
นี่
ด่าคนโหลดที่คนฟ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมว่ามันลอยว่าเพี้ยทั้งซี่เลยนะ
อุ้ยปลา
อืมป่าเพื่อ
ปลาเพื่อเลย
ป่าน้อย <laughs> ป่าน้อยไม่ย่านเลย
เอ้า
อุ้ยอุ้ยลายทำไม
อุ้ยลายนี่แม่มันฟูอยู่แม่
เอาปลาหน่อยคือมีย่าน
มันได้อยู่อันหนึ่ง
นะ
ย่าน
เกือบก็ใส่ลงไปเลย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอุ้ยว่า
นี่ อุ้ยบังเลย
ท่านนี่กับนุ่ยใหญ่คือว่านุ่ยใหญ่อยู่
เออพอดีเป๊ะด้วย
เนี่ย
อันเด้อพี่น้องเด้อมางมมาค่อยเซอรี่
อุ้ยบังเนี่ย เก็บหอยเชอรี่กันมัน
กินข้าวกูจะไปเก็บอยู่หนาเจ้าของผมเนี่ย
มันจะกินข้าวเฮา
แล้วต้นข้าวอยู่ไหน
ค่อยสิไม่ได้กินข้าวปั้นเอาเข้าหมดเลยปั้นนาเฮาปั้น
นี่เห็นว่านี่นี่สองหน่วยจุนดิจุนจุนนี่
แป๊บมาดูเกือบ
เก็บเข้าหมด อืมแบ่งใหม่เฮา
นั่นแหละ
นี่ปั้นนี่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 เออนั่นแหละเอาเข้าหมดเลย
มันอยู่มันมีอยู่
นี่นะคุณผู้ชมจะเห็นนำอยู่บ่
มืด
อ้ายมันมืด
มัน
เรื่องมันก็เห็น
นี่ไงป้า
นี่ค่ะ
ป้า
พวกนี้น่ะนะ
อืม
พวกนี้พี่น้อง
โอ้จับต้นข้าวอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งด้วยนี่ปาดเบิ่ง
เงินต้นข้าวอีเก่งแท้
มึงเก่งแท้มึงตาย
เก่งกาจ <laughs> เก่งกาจ
โอ้ มันโพดไปแล้ว
ป้าติโต
มันโพดไปแล้ว
ย่างไม่ได้เว้ย
น้อยๆมันก็เอามันกินข้าวเอาไปปล่อย
ต้อง ต้องใส่ใส่ไอ้นี่ใส่แดงแล้วมีค่อยเห็นอ้าวเบิ่งเนี่ยคุณผู้ชม
อุ้ยปลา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 
โอ้ยเบิ่งเนี่ยมาห้อยสิดิโอ้ยเข้าค่อยไปเดินเมด
ลำลำอยู่บาทนี่ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่มันเต็มนึงดำๆนี่แม่นหมดเลย
เอานี่นะ
นี่นี่เอามา
เออ
จ๊ะ
นั่นนั่นเก็บเอาจุนนะนี่เคอๆนี่นะเออ
ก็ไม่เห็น
เอาไปเห็น
จูนก็ได้ตาจูนเนาะเอ้ยบางทีจะเต็มขู่แล้วคุณ
จุนอยาก จุนอยากจับปลามากเลย
คุณโอ
นี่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 ปูเป็นหางยาวเลยนี่
้ย
แต่ว่ามันน้อยๆเนาะ
โอ้ย
เป็นหางยาวเลย
ใหม่เขาขอ
พี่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  ปั่นเฮ็ดโป
อืม
เป็นทางปั่นเฮ็ดโป อุ้ยหน่อยๆก็เอา เพราะว่าเราจะกำจัดมัน
ถ่ายมาตั้งนานโง่ลืมเปิดแฟลช
เบิ่งนะพี่น้อง
ลืมเปิดแฟลชโทรศัพท์ตัวเองโอ้ยจะเป็นโง่แฮะ
หน่อยๆ ปอดปอดปอด
โอ้ยมึงเน่มึงเน่
ปั้น
<coughs> โอ้ยกำลังอยู่มึงเน่ เก็บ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 โอ้
ปัดโทปัดโทปัดโท
นี่ป้านี่ตัวเมียก็มันนี่มันขาด
ย
เลิก คุณอะเขาปั้นหยิบสองมือสองตี
คุณอะ ปั้น นี่นี่อู้ พี่ พุ่นพุ่นอลัมเต็มเลยนี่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 เต็มเลยเต็มเลย อู้ อู้
นี่
พี่พ่อมพี่พ่อมมึงเนี่ย
ว้าว
มึงเนี่ย อู้ เก็บอ่ากวาดเอากวาดเอา หมดยัง
ยังไม่เข้าดัง
ยังไม่เอาดัง ให้ทุกคนเบิ้ง อึ๊บ นี่นั่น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  เขาก็จะอยู่อย่างนี้ อึ๊บนี่
อึ๊บ
เห็นบอก
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฝนมันตกแล้ว ก็เลยว่าสิมือแล้ว
อืม
ไปนี่
มันค่ำพ่อมันเริ่มเห็นมาหอย
หก
มัน มันหกง่าพ่อม
อืมตอมห้อยหลายหลายเนาะองเนี่ย
เข้า เดี๋ยวต้องมาอย่างมือเบ็ดอีกทีหนึ่ง
ไปไป
ไปไป
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสาวปลาไล่คนผู้ไทย Mukdahan ด้วยด้วยค่ะ
มีวิมีวิมีวิ จนพงอยู่มาไม่ได้เลย
สาวปลาไล่คนผู้ไทย Mukdahan นะเด้อค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อย่าลืม
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
นี่สะพาน งงอยู่กันเลย
โอ๊ย
มันยืนนี่มันยืนนี่
ตายแล้วหาเกือบหัก ย่อนตกสะพาน อ่ะ
ลงท่าอย่างถึง
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
ยกไม้ก่อน
บ๊ายบายฝนมาแล้ว
บ๊ายบา ยฝนมาแล้วค่ะฝนไล่แล้วไปเมื่อเมื่อเมื่อเด็กๆเมื่อเมื่อ
บ๊ายบาย
ไปเดิน
อืมผ่านเฮ้ย
เดินเดินเดินฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เงาไป